ชีวิตที่เร่งรีบในแต่ละวันอาจทำให้เราไม่มีเวลาแม้กระทั่งการเลือกรับประทานอาหารที่ดีอาหารจานด่วนฟาสต์ฟู้ดที่เต็มไปด้วยแป้งและไขมันกลับเป็นอาหารมื้อหลักสำคัญที่เราเลือกเสมอส่งผลให้เรามีน้ำหนักเกินไปจนกระทั่งการเป็นโรคอ้วนการรับประทานอาหารในปริมาณมากแต่กลับได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนทั้ง5หมู่น้้นแล้วแต่เป็นพฤติกรรมเคยชินที่ทำลายสุขภาพและก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทดแทนมื้ออาหารพร้อมการควบคุมน้ำหนักซิ l เวที่มีส่วนผสมหลักประกอบด้วยสามัลติโปรตีนเวโปรตีนซอยโปรตีนยีสโปรตีนนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาผสานวิตามินและแร่ธาตุจากท้องทะเลลึกมากถึง70ชนิดพร้อมด้วยเส้นใยอาหารไฟเบอร์คอมเพล็กซ์ซิเวถูกนำเสนอในรูปแบบผงชงดื่ม รสนมกล้วยเกาหลีมื้ออร่อยร้อมคุณประโยชน์จากสารอาหารครบถ้วนที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนือ้อส่งผลดีต่อระบบเผาผลาญพร้อมปรับสมดุลระบบขับถ่าย s i ปเวฟพลัสเพราะชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากมื้ออาหารที่ดี